ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โน้ตอุดมแต้พานิชครับ
เมาคลีล่าสัตว์
ผมเชื่อว่าในประเทศไทยน่าจะมีน้อยคนนักที่ไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้ อุดม แต้พานิชหรือเฮียโนที่เรารู้จักกันดี บุคคลที่ทำให้ stand-up comedy กลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในประเทศไทย จากการแสดงสดของเขาในชื่อเดี่ยวไมโครโฟน และในปี สองพันยี่สิบ นี้เดี่ยวไมโครโฟน ก็ได้เดินทางมาถึงเดี่ยวที่ สิบสาม หลังจากที่มีข่าวน่าใจหายจากเดี่ยว สิบสอง หลังจากที่กระแสคนดูเดี่ยวเถื่อน และแชร์เดี่ยวเถื่อนตาม Facebook แบบไลฟ์สดอย่างล้นหลามทำให้บริษัทผู้ถือลิขสิทธิ์เดี่ยว ขาดรายได้อย่างมหาศาล จนทำให้เดี่ยว สิบสอง ในปี หกสิบเอ็ด กลายเป็นเดี่ยวสุดท้ายที่จะจัดทำแผ่นแท้ให้เราได้เก็บสะสมกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เราแอบคิดไปตามๆกันว่า มันอาจจะไม่มีเดี่ยว สิบสาม แล้ว หรืออาจจะมาช้ามากๆ แต่อาจจะเป็นหมู่วาไรตี้ครั้งที่ สอง แทน ซึ่งผลกระทบจากการดูเถื่อนมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคเดี่ยว สิบสอง นะครับ แต่มันมีมานานแล้ว ถึงขั้นที่พี่โน้ตแกเนี่ยยังเคยแซวคนดูเดี่ยวเถื่อนในเดี่ยวของแกเลย
เอาแล้วก่อนหน้านี้ดูอะไรอ่ะ ดูซีดี อ๋อซึ่งเป็นซีดี อ่ากูว่าแล้ว ฟังแล้วมีกำลังใจอ่ะบางคนก็ดู YouTube และที่ผมเห็นแล้วตะลึงคือแบบมันดูดแบบเดียวหนึ่งถึง เก้าจุดห้า บืดเดียวมาทั้งยวงเลยอ่ะ กูไม่ต้องหวังรายได้จากจุดนี้แล้วเนี่ย
และเมื่อปัญหามันใหญ่เกินกว่าจะแก้ เราจึงได้เห็นการถือกำเนิดขึ้นของช่อง YouTube ไทย Stand Up Comedy ในปี สองพันสิบห้า ในปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ มีผู้ติดตามอยู่เกือบ สอง ล้านคน และก็ดูเหมือนกับว่าช่องนี้จะเป็นช่อง Official ของพี่โน้ตอุดมเอง เพราะในช่องก็สุดแสนจะใจดี ปล่อยเดี่ยวให้เราดูฟรีตั้งแต่เดี่ยว หนึ่งถึงสิบสอง กันเลยทีเดียว ฉะนั้นใครที่เคยดูเดี่ยวเถื่อนมาก่อนก็สามารถกลับใจมาวนดูซ้ำๆเพื่อที่จะให้มีเงินหมุนกลับไปทางผู้สร้างได้มากขึ้นนะครับ และขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่การเดาล้วนๆกับสุดยอดการเดาส่งท้ายปีของช่องกระทืบหนังเรา และนี่คือการเดาเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่ สิบสาม ของพี่โน้ตอุดมแต้พานิช
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ อุดม แต้พานิช
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน สัญญาณปลอดภัยเริ่มขึ้นแล้ว
ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับใครหลายๆคนนะครับ ที่ต้องเปิดเดี่ยวไมโครโฟนฟังก่อนนอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนมันตั้งแต่เดี่ยวหนึ่งถึงสิบสอง อยู่ตลอดทั้งปี นี่ถ้านับรวม เจ็ดจุดห้า เก้าจุดห้า แล้วก็หมูด้วยเนี่ย เท่ากับว่าเราดู สิบห้า โชว์วนอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะ และถ้าลองสังเกตในแต่ละเดี่ยวแต่ละโชว์ดูครับ เราก็จะพบว่าพี่โน้ตอุดมนั้นได้บอกเล่าเรื่องราวหลากหลายมากมาย ซึ่งถ้าเรามองแต่ละเรื่องแยกออกเป็นโชว์แล้วเนี่ย เราก็จะพบได้ว่าทุกการแสดงเต็มของพี่โน้ตมักจะมีการใช้โชว์เดิมๆอยู่ในทุกเดี่ยว แต่แค่เปลี่ยนประเด็นเปลี่ยนหัวข้อตามยุคตามสมัยและให้เป็นปัจจุบันมากที่สุด แต่ก็มีบางเรื่องอย่างอาร์ตตัวแม่ที่แกไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ทำภาคสองให้เลย
เดียวแปดเนี่ยมันจบลงไม่ได้หรอกครับถ้าผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของอาร์ตตัวแม่ ขอเชิญพบกับอาร์ตตัวแม่ภาคสอง
ฉะนั้นเรามาดูกันครับผมว่ามีเรื่องราวหรือโชว์แบบไหนบ้างที่มักจะถูกใช้อยู่บ่อยๆในการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชและมันน่าจะถูกใช้ในการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่ สิบสาม
Can I have some Pepsi? <laughs> Do you like pop music? I don't like pop music. ว่ามาครับ
I like pop music.
อย่างแรกเลยครับผมที่เรามักจะได้เห็นกันบ่อยๆและแทบจะทุกโชว์นั่นก็คือการเมืองอันนี้ไม่พูดไม่ได้ครับเพราะว่าแกแซวทุกเดี่ยวจริงๆเดี๋ยวก็มาเป็นมุกบ้างเป็นเพลงแปลงบ้างเป็นฉ่อยเป็นแหล่บ้างเป็นละครวิทยุบ้างและก็เป็นอื่นๆอีกมากมายเลยซึ่งถ้ามองกันจริงๆนี่เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่พี่โน้ตสามารถนำเสนอมันออกมาได้อย่างมีชั้นเชิงและดูบันเทิงได้ไม่ซีเรียสทั้งที่มันเป็นเรื่องของการเมืองนะ
พานทองแท้มาดูรอบเดียวกับลูกพรรคฝ่ายค้าน น้องปลื้มพานทองแท้นั่งบัตรพันหนึ่งน้องปลื้มนั่งสามร้อยห้าสิบ คืองบประมาณฝ่ายค้านมีแค่นั้นนะฮะ
และแกก็น่าจะเป็นเพียงไม่กี่คนในประเทศที่มีชื่อเสียงแล้วไม่เคยกลัวนายกเลยไม่ว่าจะเป็นยุคไหนและในทุกเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยแกก็กล้าที่จะแสดงออกทางความคิดผ่านโชว์อย่างเต็มที่แม้แต่การเสนอนโยบายนี่แกก็เคยทำนะ
ผมเนี่ยอยากช่วยท่านนะฮะท่านจะปฏิรูปบ้านเมืองอยากช่วยจริงๆท่านผมมีนโยบายเยอะแยะเลยคืออยากจะฝากบอกท่านไปท่านมีมาตรา สี่สิบสี่ เปลี่ยนอะไรก็ได้สั่งการไปเลยต่อไปเสียงแตรอ่ะมันต้องฟังรู้เรื่องมีความหมายเข้าใจตรงกันคันหนึ่งปาดหน้าวืดไปเกิดความรู้สึกบีบแตรบอกมันไปเลย
พ่อมึงตาย ผมเชื่อว่าในเดี่ยว สิบสาม พี่โน้ตแกน่าจะใส่ airtime ให้กับการเมืองมากกว่าทุกเดี่ยวอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องนายกนี้แกน่าจะซัดแหลกแน่
ส่วนเรื่องปัญหาความขัดแย้งที่หาข้อยุติไม่ได้ นึกไว้เลยนะครับพวกท่าน หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านขอบคุณครับ
อย่างที่สองครับผมเรื่องราวที่พี่โน้ตได้ไปเจอมาในช่วงที่ไม่ได้ทำเดี่ยวหรือกำลังวางแผนเดี่ยวอยู่นั่นเองอันนี้เนี่ยของตายอยู่แล้วครับแล้วเราก็มักจะเดากันไม่ได้ด้วยว่าแกจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเพราะมันเป็นเรื่องของชีวิตแกและน่าจะเป็นเรื่องที่คนดูเดี่ยวน่าจะอยากฟังมากที่สุดและบางทีแกก็มักจะเอาเรื่องน่าอับอายขายขี้หน้าหรือประสบการณ์ชีวิตอันแสนเศร้าของตัวเองมาเล่าให้กลายเป็นความบันเทิงสำหรับผู้ฟังทั้งๆที่จริงแล้วเรื่องเหล่านั้นบางทีมันดูออกไปทางดราม่าซะมากกว่าแต่พี่โน้ตแกยังสามารถเล่าให้คนดูขำและหัวเราะไปกับมันได้ทุกเรื่องอันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์หนึ่งของเดี่ยวไมโครโฟนที่ทำให้เรานั้นอยากจะดูต่อ
กูไม่เหลืออะไรแล้ว กูคือซอกเรากูคือฆาตกรกูเสือกเป็นเสนียดเป็นเหากูเป็นตัวแดกยังลบแล้วล่าสุดกูเป็นโรคจิตวิตถาร ชอบโชว์ของลับในห้องประชุม
อย่างที่สามคุณนายทองสุขหรือคุณแม่ของพี่โน้ตอุดมอันนี้แทบจะมีทุกเดี่ยวเลยนะครับสำหรับคุณนายทองสุขซึ่งหลักๆเนี่ยสิ่งที่พี่โน้ตเล่าก็จะเป็นการเผาแม่ตัวเองให้กับคนดูได้ฮากันแต่ถ้าลองมองภาพรวมดีๆแล้วส่วนตัวผมคิดว่าพี่โน้ตเนี่ยแกพยายามที่จะบันทึกความทรงจำที่พี่โน้ตมีกับคุณนายทองสุขไว้ในเดี่ยวให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นช่วงสุขหรือทุกข์พี่โน้ตก็ยังพยายามที่จะหยิบนำเรื่องราวของตัวเองและคุณนายทองสุขของเขามาเล่าได้อย่างอารมณ์ดีไม่มีซีเรียสเลยเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายรักแม่ดีเด่นแห่งประเทศเลยก็ว่าได้
เขารักแม่มาตลอดแล้วดูแลแม่ตลอดให้คุณโน้ตเป็นลูกที่ดีของแม่แล้วก็ขอบคุณทุกๆคน
อย่างที่สี่เรื่องของลูกน้องและออฟฟิศช่วงแรกๆที่พี่โน้ตยังไม่มีบริษัทนี่แกก็จะเล่าเรื่องของเพื่อนๆเอานะครับ
อืมพยายามหาแวะข้างทางหาอะไรแก้ง่วงอ่ะเงาตังไปร้อยหนึ่งไปหาอะไรแก้ง่วงมาวิทยาหายไปสิบนาที กลับมา อ่ะไหนกาแฟเราไม่ได้ซื้อ มึงซื้ออะไรมาหนังสือโป๊สองเล่ม
แต่พอเริ่มมีบริษัทเริ่มโตขึ้นมาแล้วเนี่ยนอกจากแม่ที่พี่โน้ตชอบแซวหรือว่าพูดถึงแล้วก็จะมีลูกน้องและออฟฟิศนี่แหละที่มักจะโผล่มาบ่อยที่สุดในเดี่ยวไมโครโฟนชุดหลังๆทั้งเรื่องของตอตตี้คนเหนือโลกบอเติงวัยรุ่นพันลาบหรือแม้กระทั่งเรื่องผีที่ออฟฟิศนี่แกก็ยังเอามาเล่านะ
ไหนไหนมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมอ๋อนั่นไงเขานั่งอยู่บนตู้ตรงนั้นโอเคเยี่ยมเลยมากับตู้งั้นมึงเริ่มงานวันแรกย้ายตู้โล่งเลยกว่าจะย้ายเสร็จก็มืดค่ำกลับบ้านกันไปตีห้า แม่งทุบอีกเด้งขึ้นไปอีกสมเชงมาหลับตาเพ่ง อืมตู้ไปเฮียตู้ไปละแต่มันนั่งอยู่ที่เดิม
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องหลายๆเหตุการณ์เลยที่พี่โน้ตเกหยิบมาสร้างความฮาให้กับพวกเราแม้เราจะจำคนเหล่านั้นไม่ค่อยได้ว่าชื่ออะไรกันบ้างแต่เมื่อได้กลับมาฟังเดี่ยวพี่โน้ตทีไรพวกเขาก็จะยังคงอยู่ในเดี่ยวนั้นตลอดครับผม
ยศเวลาจะเริ่มประโยคนะเขาจะมีประธานประโยคคือขอบวกอุ้ยขอบวกขอบวกพี่โน้ตสมมติคุณผู้หญิงผู้ชายคุณไม่ชอบใครสักคนหนึ่งคุณก็บ่นว่าอีนี่ไอ้นั่นถ้ายศเขาไม่ชอบใครเขาจะบอกตายอีเหตุสด เวลาที่เขาหมั่นไส้ใครนะคนไหนแต่งตัวไม่เข้าท่าเขาจะบอกอุ้ยอีนี่สวยเหมือนลิงหกกันล้ม เขาอยากจะเตะใครเขาบอกเดี๋ยวมึงเจอฟลองกาแบด แปลงหล่น นี่หรือเมืองพุทธ โอ้พี่โน้ตขอบอกคืนนี้หิวสองสามวันนี้ผู้ชายยังไม่ตกถึงท้องเลย อีเฮดสดคิดมาได้ยังไง
อย่างที่ห้าเรื่องชีวิตคู่และครอบครัววงเล็บความรักในช่วงแรกที่พี่โน้ตเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นนั้นเรื่องราวเหล่านี้มันก็มักจะถูกเล่าผ่านของเรื่องราววัยรุ่นหนุ่มสาวแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนมาเป็นชีวิตคู่รักที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียกันสามีภรรยาหรือว่าจะเป็นครอบครัวที่มีลูกแล้วก็ตามพี่โน้ตแกก็ยังพูดถึงประเด็นนี้และดูเหมือนกับว่ามันจะโตขึ้นเรื่อยๆตามตัวเลขข้างหลังเดี่ยวของเขาถ้าเป็นมุกรักวัยรุ่นชีวิตคู่แกก็จะเล่นแบบตรงๆแรงๆไปเลยซะ ซัดแบบวัยรุ่นจัดๆถ้าเป็นมุกผู้ใหญ่กับเด็กความแรงก็จะถูกกด down soft ลงมาหน่อยแต่จะถูกใส่สิ่งที่น่าฉุกคิดหรือว่าเป็นมุมมองแง่คิดดีๆเข้าไปซึ่งหลักๆในหัวข้อนี้ก็จะเป็นการพูดถึงชีวิตของคนในแต่ละยุคที่แกได้ไปพบเจอหรือว่าผ่านมาและถ่ายทอดมันผ่านทั้งตัวละครจริงและตัวละครสมมุติ
ผมขอเสนอทางออกให้เลยแล้วกันนะฮะตอนไปแจกซองนะครับ แจกซองใสแม่งเลย
อย่างที่หกเรื่องสังคมโซเชียลหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กในปัจจุบันอาจจะมีโผล่มาน้อยหน่อยแต่ก็เหมือนจะถูกสอดแทรกในทุกๆเดี่ยวตั้งแต่ยุคที่เพิ่งจะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกๆมาสู่ยุคที่โทรศัพท์มือถือมีปุ่มเต็มไปหมดและมาถึงยุคที่โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของคนเรามากขึ้นและโทรศัพท์ก็แทบจะไม่มีปุ่มให้เราได้กดกันอีกแล้วและแกก็มักจะเล่นมุกนี้กับการปรับตัวของแกว่าแกจะปรับตัวให้เข้ากับพวกเทคโนโลยีหรือว่าพวกมันยังไงและในช่วงหลังๆเราก็จะได้เห็นแกมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่าเฮียโน้ตของเราเนี่ยได้ใช้สื่อโซเชียลหรือว่าเทคโนโลยีไปในทางไหนได้บ้างแล้วและพี่โน้ตก็ยังสามารถนำเสนอออกมาได้อีกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยไอ้เทคโนโลยีเหล่านี้มันจะสามารถพัฒนาหรืออัปเกรดไปในทิศทางไหนได้บ้างซึ่งมันก็จะดูจริงบ้างฮาบ้างสลับกันไปและเราก็มักจะได้ฟังศัพท์ใหม่ๆจากพี่โน้ตเสมอๆในทุกๆเดี่ยว
ส่วน สามจี รอไม่นาน สามรัฐบาลน่าจะเสร็จ ไอโฟน เจ็ด คงออกแล้ว
อย่างที่เจ็ดการหยิบนำอะไรเก่าๆมาสอดแทรกไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวไหนเดี่ยวใหม่เดี่ยวเก่าพี่โน้ตแกก็มักจะกักมุกหรือของเก่าๆเอาไว้เล่นในทุกเดี่ยวอยู่เสมออะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวในสังคมจริงชีวิตประจำวันของเขาที่คิดว่าคนอื่นก็น่าจะเคยได้สัมผัสมันเหมือนกันพี่โน้ตแกก็จะพยายามหยิบมันกลับมาใส่ในมุกปัจจุบันเป็นความทรงจำวินเทจที่หลายคนน่าจะคิดถึงและยังมีความคิดแบบเดียวเช่นกันอย่างเช่นไอ้เพลงตลกตลกไร้สาระที่เราร้องกันในวัยเด็กที่โรงเรียนเนี่ยใครจะคิดว่าในยุคของพี่โน้ตในวัยเด็กแกก็เคยร้องเพลงพวกนี้เหมือนกันกับเราหรือแม้แต่พ่อแม่เราก็ยังเคยร้องซึ่งหลักๆแล้วหัวข้อนี้ก็คือการหยิบนำสิ่งที่คิดว่าคนอาจจะลืมไปแล้วแต่ยังพอจำได้อยู่มาเล่นและเชื่อว่าในเดี่ยว สิบสาม นี้น่าจะยังมีอยู่อย่างแน่นอน
พ่อฮะผมต้องส่งงานเนี่ยกู้ไฟล์ยังไงอะพ่อไฟล์ผมหายกู้ไฟล์ผมต้องส่งพรุ่งนี้เช้ากู้ไฟล์ เออคงต้องไปแบงค์มั้งลูก พ่อไม่รู้ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่
อย่างที่แปดสิ่งที่เหนือความคาดเดามักจะมีเสมอๆในทุกๆเดี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการแปลงเพลงการจับเด็กขึ้นเวทีการเล่นโฟกซองการแรปการฉ่อยการแหล่การจับคนนู้นคนนี้ขึ้นมาโชว์บนเวทีอันนี้คือสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้เลยจากเดี่ยวแต่ละครั้งฉะนั้นเราจะไม่เดาครับข้ามไปมากันที่อย่างสุดท้ายครับนั่นก็คือคนที่มักจะถูกพูดถึงแน่นอนว่าถ้าใครดูเดี่ยวไมโครโฟนมาเยอะนอกจากคนในครอบครัวของพี่โน้ตแล้วยังมีผู้ชายอีก หนึ่งถึงสอง คนครับที่พี่โน้ตมักจะพูดถึงพวกเขาอยู่เสมอซึ่งสองคนนั้นก็คือพี่ติ๊กชีโร่ และคุณตันอิชิตัน ก็แน่นอนแหละครับว่าในช่วงชีวิตหลังๆนี้พี่โน้ตแกก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงและก็วงการธุรกิจมากขึ้น และเท่าที่ได้ฟังมาก็รู้สึกว่าชีวิตแกมักจะได้เจอกับสองคนนี้ในชีวิตประจำวันบ่อยที่สุด และก็ได้มีส่วนร่วมในงานด้วยกันหลายๆงาน จึงไม่แปลกที่เขาทั้งสองจะถูกพูดถึงบ่อยที่สุด แต่ในช่วงชีวิตปัจจุบันนี้คุณก็ลองคิดดูแล้วกันครับ ว่ามีใครเข้ามาเพิ่มบ้าง คงไม่ต้องเดากันนะฮะ จากที่เราได้ดูทั้งหมู่วาไรตี้ และก็รายการตลาดใจมาแล้วเนี่ย ก็พอจะรู้ๆกันแหละว่าในเดี่ยว สิบสาม แกน่าจะพูดถึงใครได้บ้าง แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคนครับ ที่เขามักจะพูดถึงพี่โน้ตอุดมอยู่เสมอๆแต่พี่โน้ตอุดมแทบจะไม่พูด หรือไม่เคยพูดถึงเขาในเดี่ยวไมโครโฟนของพี่โน้ตเลยแม้แต่ครั้งเดียว วงเล็บมังนะ ซึ่งคนคนนั้นก็คือพี่พิงลำพระเพลิง ถ้าใครที่เคยดูเดี่ยวไมโครโฟนของพี่พิง หรือได้ติดตามสัมภาษณ์ของพี่พิงก็น่าจะรู้กันนะครับ ว่าเขาและพี่โน้ตอุดมเนี่ยเคยมีช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้อยู่ร่วมกัน และก็ไม่แน่ว่าในเดี่ยว สิบสาม นี้ เราอาจจะได้ฟังเรื่องราวของพี่พิง หรืออาจจะได้เจอพี่พิงในเดี่ยว สิบสาม ก็เป็นได้ ซึ่งผมก็แอบคาดหวังไว้มากเลยนะ เพราะว่ายังไม่เคยได้ยินมาในเดี่ยวไหนเลย แต่ก็ย้ำว่าเป็นเพียงการเดาล้วนๆเท่านั้นนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน มีความสุขมากนะครับ ได้กลับมายืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอแถมหน่อยละกันครับ อันนี้ต้องมีแน่นอนคนที่ไปดูสดเตรียมใจไว้เลย อย่างแรกก็คือของแถมหรือว่าของแจกนั่นแหละ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ตั้งแต่เดี่ยวแรกๆเลยก็จะมีการแจกน้ำอัดลม และพอมาช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โห ก็จะมีการแจกที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าตั้งแต่พี่โน้ตรู้จักกับคุณตันเนี่ยก็มักจะมีการแจกของที่เกินค่าตั๋วไปอยู่หลายเดี่ยวเลยทีเดียว และแน่นอนว่าในเดี่ยว สิบสาม นี้ไม่มีไม่ได้ครับ เตรียมถุงผ้าไปใส่กันได้เลย
เวลาไปจองบัตรเนี่ยรอบนี้ก็จะพุ่งจองไปก่อนเลยเป็นอันดับแรกด้วยความเชื่อเป็นอุปทานหมู่ว่าเฮ้ยมันจะมีของแจกกูแน่ๆ
และอย่างที่สองครับ การจับคนมาช้า อันนี้น่าจะเป็นธรรมเนียมประเพณีที่มีในทุกเดี่ยวเลย ซึ่งพี่โน้ตแกก็จะชอบแซวชอบกวนคนที่มาช้าหรือว่าไปเข้าห้องน้ำมานะฮะ แต่พอมาในยุคหลังๆเนี่ยด้วยขนาดของสถานที่ที่ใหญ่ขึ้นแกคงจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง แกเลยเน้นการจับคนเข้างานช้าแบบเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นใครที่ถือบัตรพร้อมชมเดี่ยว สิบสาม แล้ว ก็พยายามอย่าไปช้าอย่าไปสายแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าอยากจะได้ซีนไปออก YouTube หรือไปอยู่ในคลิปเนี่ยก็เชิญได้เลยไปสายกันทั้งครึ่งหอ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเดาเดี่ยว สิบสาม ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลากหลายอย่างเลยที่ผมอาจจะตกหล่นหรือว่าไม่ได้พูดหรือว่าอาจจะผิดพลาดไป อันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ยังไงถ้ามีข้อมูลอะไรเสริมหรืออยากจะเดาอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ข้างล่างนี้เลย เพราะผมเชื่อว่าหัวใจหลักๆที่ทำให้คนรักและก็ชื่นชอบการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนของพี่โน้ตเนี่ย นอกจาก character ตัวแกเองแล้ว ก็คือการประติดประต่อเรื่องราวที่ดี และการเล่าเรื่องที่ลื่นไหล รวมไปถึงมีข้อคิดมีแง่คิดดีๆ และเป็นโชว์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสนุกสนานและเสียงหัวเราะ และผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ผู้ชายที่ชื่ออุดมแต้พานิชพยายามจะมอบให้กับพวกเราคนฟังเดี่ยวมาตลอด ยี่สิบสี่ ปีครับ
สารภาพเลย ไม่เคยคิดอยากจะลงจากเวทีแม้แต่วินาทีเดียวครับ คือที่เล่นแสดงมาเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบมาเนี่ย ผมสารภาพเลยนะว่า ไม่ได้ใช้สมองเลยนะฮะ ใช้หัวใจล้วนๆเลยครับ
ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังไม่มีโอกาสได้ไปดูเดี่ยวเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ แล้วก็หวังว่าสักครั้งในชีวิตน่าจะมีโอกาสได้ไปดูนะ และก่อนจะจากกันไปครับผมก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยครับผมว่าคุณชอบเดี่ยวไหนที่สุดใน สิบสอง เดี่ยวของพี่โน้ตอุดม และคุณชอบเดี่ยวนั้นเพราะอะไรอย่าลืมพิมพ์บอกกันด้วย ส่วนตัวผมชอบเดี่ยวแปดที่สุดนะฮะเพราะว่าชอบเรื่องการท่องเที่ยวของพี่โน้ตซึ่งมันก็ฟังเพลินตลอดทั้งเดี่ยวเลยเอาเป็นว่าไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปจากทางกระทืบหนังนะครับผมจะไปคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดปุ่มตุ้ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมดีเจกราฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเลยครับ bye สวัสดี see you again.